สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพฤหัสบดีกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลผักหลายๆแบบนี้พากินน้ำพริกจ้าน้ำพริกนะคะไตปลาคั่วสุกค่ะไตปลาคั่วสุกไตปลาแห้งไตปลาคั่วสุกนะคะจากครัวไทยๆและไทยทูยูค่ะวันนี้กินฉลากเหลืองนะคะรสชาติดั้งเดิมฉลากสีแดงจะเผ็ดมากค่ะ250กรัม200บาทค่ะ แก้เผ็ดกับอัน ลืมเอาซ่อนสอมมากนะแก้เผ็ดด้วยไต ด้วยไส้กรอกไข่ปลาค่ะอันนี้แบบทอดนะคะถ้าแบบดิบจะ400กรัม199บาทเจ้ยไม่แน่ใจว่าแบบทอดเนี่ย เพิ่นสิคือคาทอดบ่เด้อนี่ล่ะ แบบดิบ400กรัม199บาทค่ะนี่เป็นไข่ปลาจีนนะคะ แซ่บ แซ่บอีหยังอีหยังก็แซ่บ เดี๋ยวเอามือบีให้เบิ่ง ไตปลาคั่วสุกค่ะ เป็นปลาซาบะค่ะ ถ้าไตปลาแห้งจะเป็นชิ้นปลาตัวอันนั้นเป็นเนื้อปลาโอค่ะ ถ้าไตปลาคั่วสุกชิ้นปลาเล็กๆแบบนี้เป็นปลาซาบะค่ะ นี่นะสั่งได้ค่ะครัวไทยไทยไทยทูยูส่งทั่วไทยทั่วโลก ตัวแทนขายมีเกือบทุกประเทศเลยค่ะตอนนี้ขายดีขายดีอร่อยขายดีค่ะ ก่อนกิน ถั่งเช่า1แคปซูลค่ะเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ30แคปซูล790บาท พร้อมแซ่บ คุยกันเลยบะที่นี่คุยกันเลย บ่บอกลายใหญ่หางน้อยฝรั่งซื้อมาหน่อไม้ฝรั่งซื้อมาค่ะคือพอยายสวยเนาะยายสวยปลูกขายได้อยู่บ้านนะ ผักผ่องผักขี้หูด <laughs> อัน เมื่อวานนี่บ่มีคลิปกินมาทักทายเลยค่ะ ที่ลงคลิปปลาที่เพื่อนบ้านเอามาฝากใช่ไหม บอกว่าคลิปกินสิมาบายบายแบบนี้ไปเฮ็ดธุระค่ะ ไปทำธุระกลับบ้านมาค่ำก็เลยเฮ็ดอันปลานึ่งซีอิ๊วปลาเผาแล้วกับปลาทอดค่ะ รูปเมนูอาหารให้ไปโพสต์ของเมื่อวานนะคะ ให้ไปที่คอมเมนต์ค่ะ ไส้กรอกไข่ปลาค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ โอ้สับ โดนละจ้าไม่ได้กินไตปลาคั่วสุกไง นานมากแล้วไม่ได้กินค่ะ ท่านใดไม่ทานเผ็ดแนะนำให้ทานฉลากสีเหลืองนะคะ ท่านใดชอบรสจัดจ้านแนะนำฉลากสีแดงค่ะ ผักกาดฝรั่งมากหลาย <laughs> ไส้กรอกไข่ปลา กินแบบนี้ก็แซ่บสำหรับอันที่ยังไม่ทอดเอาไปใส่แกงไตปลาเอาไปใส่แกงส้มก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก ค่ะ ผักชีลาว เข้ากัน เบบี้แคปซิคัม พริกหวานน้อย <laughs> เนื้อปลาเยอะๆแบบนี้มีมาให้ทุกถุงนะคะ <laughs> บ้านเฮาฝนเซาตกแล้วบ่พี่น้อง ฝนเซาตกแล้วไป ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออก เห็ดปลวกเห็ดโคนค่ะ แม่กับเอื้อยส่งมาอ้าง เดี๋ยวตาหน่อยนึง แถวอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นอกเขตเทศบาล เห็ดโคน เห็ดปวก ออกหลายแล้วอ่ะ ภาคอื่นเป็นยังไงออกปะคะ ว่าเพื่อนเห็ดปวก ผู้อื่นสิมักแกง แต่ส่วนตัวเจ้ชอบ ป่นอ่ะตำเหมือน น้ำพริกปลาทูแต่ละก็ใส่เห็ดปวกลงไป แต่ว่าส่วนมากส่วนตัวสิมักป่นกิ๊บปมใส่หวายใส่เห็ดปวกหรือว่าป่นปลาดุกใส่หวายใส่เห็ดปวกอ๋อ กลับบ้านทุกปีต้องได้กิน <laughs> ค่ะ มันไม่อยากนะ กินอันนี้คืออยากอันนั้นกินอันนั้นคืออยากอันนี้เหรอ เพราะปันไดบ่พอดีเนาะ ค่ะ แซ่บนะแต่ปลาคั่วสุกอร่อยมากค่ะ ปาดถุงกินเลยนี่กับข้าวสวยข้าวเหนียวหรือว่า จะนำไปแกง เติมผักเติมมะเขือ ส่วนตัวเจ๊จะเติมน้ำปลาร้า นิดหน่อย กินกับข้าวปุ้นกระซ่าค่ะ เลิศมันเลิศมันเลิศ ภูมิใจนำเหนอภูมิใจนำเหนอถ้าชอบชิ้นปลาโตโต บอกว่าไตปลาแห้งนะคะ ถ้าอันนี้เขาจะเรียกไตปลาคั่วสุกค่ะ อิ่มแล้ว พ้อกันมื้ออื่นพี่น้อง <laughs>